สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย vip นะครับฮานอย vip ของวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับฮานอย vip ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับเมื่อวานนี้หายไปเลยนะทำงานไม่ได้เลยคอมพิวเตอร์มันเสีย คอมมันห้างนะครับประมาณนี้เปิดก็ไม่ขึ้นจอดำตลอดเลยก็เลยยกไปให้ช่างเขาดูช่างเขาก็ใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะวินิจฉัยออกมาว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรคล้ายๆเราไปหาหมอนั่นแหละหมอก็จะวินิจฉัยจะถามอาการเราว่าเป็นยังไงยังไงยังไงก็เหมือนกันเลยอันนี้เอาเอาไปยกไปให้ช่างดูก็ต้องบอก อาการมันเป็นยังไงยังไงช่างก็สาธิตแล้วก็วินิจฉัยดูแล้วก็แก้ไขตามตามอาการนะครับ ถ้าเป็นถ้ามันเป็นระยะที่สามก็ปล่อยเลยประมาณนี้นะครับ <laughs> อันนี้เป็นระยะแรก <laughs> ก็เลยพอซ่อมแซมได้นะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาให้กำลังใจกันนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ ครับเข้าใจอยู่ประมาณนี้อาจารย์หายไปทั้งวันเลยมันไปไหนเนาะ เจ็บไข้ได้ป่วยหรือเปล่าจะมองมองตรงนี้เป็นจุดแรกเลยเพราะอาจารย์อายุมากแล้วประมาณนี้นะครับ ครับ แปดกับเก้านะครับฮานอย vip นะแปดสาม แปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดนะครับอืมครับ แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด สามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้านะครับอืมตามนี้นะครับ เราเน้นที่เก้านะเลขคี่นะโอเคนะครับ ส่วนอันนี้ขอเน้นที่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ยืดเราเว้นวรรคหน่อยจะได้เห็นกันจะได้ไม่สับสน จะได้ง่ายๆขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับอืม อืมครับโอเค เราเน้นที่เก้านะรูดวิ่งนะครับใครชอบแปดก็รูดวิ่งได้ใครชอบศูนย์เนี่ยก็รูดวิ่งได้นะครับแปดเก้าศูนย์นะอันนี้คือชุดวินนะอันนี้เด่นขอเลือกที่เก้าแล้วกันนะครับเก้านะครับ ตามนี้เลยนะครับครับโอเคตามนี้เลยครับ หารูดวิ่งเน้นที่เก้าก็ขอให้มีเก้าติดเป็นหลักนะครับ เก้าหนึ่งถึงเก้าศูนย์ เก้าเก้าอะไรนู่นก็ว่ากันไปแล้วก็ เขียนทุกเก้าเลยแล้วก็ไปโอ้อันนี้ไม่น่าจะมาลบออกลบออกลบออกแต่ส่วนมากตัวที่ลบออกนั่นแหละจะมาทุกทีเลยอาจารย์ก็เป็นแบบนั้นทุกที ไอ้ตัวที่ไม่ตัดออก มันไม่มา มันจะมาตัวที่เราตัดออกประมาณนี้แหละให้ระมัดระวังตรงนี้ ครับตัวที่ชอบมันไม่มาตัวที่ไม่ชอบมันมามันจะเป็นแบบนี้นะครับอ่าครับ อ่ะจดเอานะครับเรียบร้อยแล้วเนาะ ฮานอย อาจารย์ลงให้ทั้งหมดทุกฮานอยแล้วนะคราวนี้นะห้าฮานอยลงไว้ให้หมดแล้วมันก็มีฮานอยอ่าเฉพาะกิจ ฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย vip นะครับวันละห้าฮานอยเนาะทำไม่ไหวแล้วคราวนี้ มันมีตั้งสิบยี่สิบฮานอยนู่นนะทำไม่หวานไม่ไหวหรอกประมาณนี้นะครับก็ทำแค่เท่าที่ทำได้นะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับฮานอยเป็นเลขที่จับยากนะจับยากเพราะว่ามันวิธีการมันออกไม่เหมือนกับหวยอย่างอื่นนะครับประมาณนี้นะครับครับมันเคยนั้นนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับอ่าสวัสดีครับ